โมงแล้ว เออ ทำไมไฟฟ้ายังไม่โทรมาเราอะ เอาไปให้ที่มหาลัยเลยแล้วกัน ไม่ทันแล้ว คือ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 พี่ทำเสร็จแล้วนะแต่ว่าคือคืองานมันเยอะใช่ไหมแล้วแบบ งานมันก็ต้องใช้เวลา มันก็เลยอ่า เยอะ <laughs> แล้วแล้วแต่แต่แต่นี่เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะอยู่นี้อยู่นี้แล้วคือพี่กำลังจะเอาไปให้ฝ้ายที่มหาลัยเลยแต่ว่าแบบแล้วทำไมแกไม่โทรมาเนี่ยฮะอู้ไม่ดีเลยแล้วคนเราเวลามันตั้งใจทำงานเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะไงมันก็เลยเลยหลงลืมเวลาไปบ้าง
เออพี่เอกเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันสบายๆที่ริมสระน้ำดีไหมเนอะเนอะเนอะเดี๋ยวหนูเอาน้ำหวานๆเย็นๆมาให้กินเลยนะแบบว่าจะได้หายเหนื่อยได้สดชื่นเนาะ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 
พี่เอกคะนุ่นว่าพี่เอกกินน้ำส้มเย็นๆก่อนดีกว่านะคะจะได้หายเหนื่อย
อืมขอบใจจ้ะนุ่น มันก็ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากหรอกนะแต่ว่า แล้วมันยังไงเนี่ยทำไม ทำไมยายฝ้ายไม่เอารายงานไปส่งอาจารย์ออสอะ
นุ่นนุ่นว่าเดี๋ยวพี่เอกคุยกับเยฝ้ายเองแล้วกันนะคะ
อะไรของเขาอะ ทีตอนเช้าเรามาเร่ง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 ให้ทำทีพอทำเสร็จแล้วจะมาให้ใจเย็น สงสัยอากาศจะร้อนเกิน
พี่เอกกินขนมก่อนนะนี่ของโปรดพี่เอกเลยนะเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาให้มามามาป้อนป้อนป้อนอ้าว มะพร้าวไหมมะพร้าวไหมมะพร้าว
เสแสร้งอย่างแรง
อ้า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 มอ้ามอ้ามอ้ามกิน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 
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวป้า แกมาเอาอกเอาใจพี่อย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ไหน มันยังไงเล่าให้พี่ฟังดิ
คืออย่างนี้ค่ะพี่เอก เรื่องรายงานของยายฝ้ายนะคะ
ยังไง
คือ เออ แกเล่าเองแล้วกัน
เล่ามายายฝ้าย
พี่เอกจำได้ไหม ที่หนูบอกว่า อาจารย์ออสเนี่ยแกสั่งรายงานตั้งแต่ต้นเทอม แล้วหนูเนี่ยก็เห็นว่ามันสำคัญมาก แล้วหนูก็เลยทำตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
แล้ว
แล้วมันก็ส่งแต่วันนั้นเลยไงคะพี่เอก คนแรกของคลาสเลย
นั่นก็หมายความว่า
หมายความว่าที่ยายฝ้ายหารายงานฉบับนั้นไม่เจอ ก็เพราะว่ามันส่งอาจารย์ออสไปแล้วไงคะพี่เอก
งั้น ที่พี่ยอมเลื่อนนัดลูกค้ามานั่งทำงานให้แก ก็
ก็เหนื่อยฟรีไงคะพี่เอก
ตาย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 โอ้โอ้ตายไม่อยู่แล้วโลกนี้ ไปบวชดีกว่าโอ้
หนูขอโทษ
ตาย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 
แต่แต่แต่รายงานที่พี่เอกทำให้หนูอะเดี๋ยวหนูใส่กรอบขึ้นหิ้งพระกราบไหว้ทุกวันเลยนะแล้วก็เขียนไว้เลยว่าพี่เอกตั้งใจทำให้หนูนะนะพี่เอกนะ
เออ แล้วรายงานที่พี่เอกทำเป็นไงบ้างคะ
ก็ พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แล้วแล้วหนังสือมันก็เยอะใช่ไหม พี่ก็เลย อ่า เป็นไง
พี่เอก นี่มัน
อ่ะ ก็ตามที่แกบอกไงก็ตัดตัดก๊อปก๊อปแปะแปะก็ได้แล้ว
แล้ว
แล้วพี่ก็เลยตัดข้อความจากในหนังสือมาแปะลงบนรายงานไง
แล้วพี่เอกใช้อะไรตัด
ก็ใช้กรรไกรตัด
แล้ว พี่เอกใช้อะไรแปะ
อ๋อ ก็กาวไง กาวเหนียวแน่นหนึบ
แล้ว พี่เอก ตัดจาก
ก็ตัดจากหนังสือที่แกให้ไงที่แกบอกว่าตัดตัดก๊อปก๊อปแปะแปะ พี่ก็เปิดมาตัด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 แล้วก็แปะฟาบฟาบฟาบ แต่ถ้าตัดธรรมดาเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย create ใช่ไหมล่ะ อาจารย์ออสแกชอบคน create create นี่ใช่ไหม พี่ก็เลยตัดเป็นรูปยีราฟรูปช้างรูปหมีแพนด้า อะไรพวกเนี้ยใช่ไหม
พี่เอก หนังสือพวกนี้เนี่ย หนูยืมมาจากห้องสมุดนะ
เหรอ
อืม
ก็ ก็เดี๋ยวแกะมันไปคืนก็ได้
แล้วมันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงกันนะพี่เอกนะจริงเลย